สวัสดีครับ อยู่กับผมเสกสรรอาสายศกับสวนองุ่นวรสุธาเช่นเดิมนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามา เช็คความพร้อมนะครับองุ่นบิวตี้นะครับที่ผมได้ งดน้ำไว้ประมาณ ยี่สิบ วันเหมือนกันนะครับ ยี่สิบ วันเหมือนกัน เรามาดูว่าองุ่นบิวตี้กับองุ่นแบ็กโอปอหรือ องุ่นอื่นๆเนี่ยสายพันธุ์อื่นๆเนี่ยมันงดน้ำแล้วเราเตรียมความพร้อม แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับ มาครับตามมานะครับ อันนี้คือโรงเรือนที่สองนะครับ เป็นสายพันธุ์องุ่น บิวตี้ซีเลตนะครับ เป็นองุ่นพันธุ์ไร้เม็ดนะครับ ผมงดน้ำไปแล้ว ยี่สิบ วันนะครับ แต่ว่าในช่วงที่ผมงดน้ำเนี่ย รู้สึกว่าช่วง ที่ผมงดน้ำไป ยี่สิบ วันเนี่ยฝนตกทุกวันเลยครับฝนตกทุกวัน เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถงดน้ำได้อย่างสนิทนะครับ ขนาดผมงดไปทั้งหมด ยี่สิบ วันแล้วนะครับ มาสำรวจตรง บริเวณ ผิวนะครับยังมี ยังชื้นอยู่เลยครับเห็นไหมครับเนี่ยครับเราจับดูดินยังชื้นอยู่เลยนะครับเนี่ยครับแสดงว่าเราไม่สามารถที่จะงดน้ำได้อย่างสนิทนะครับได้อย่างสนิทก็สังเกตที่ใบนะครับสังเกตที่ใบก็ยังไม่งุ้มนะครับใบยังไม่งุ้มเลยใบยังมีแอบแทงยอดมาอยู่นิดหนึ่งนะครับเนี่ยครับเพราะนั้นเราจะเช็คทั้งสามรายการที่เราเคยทำคลิปไว้ในครั้งที่แล้วที่เป็นแบ็กโอปอนะครับ เราก็จะมาไล่ดูกันทีละจุดนะครับจุดแรกนะครับ กิ่งนะครับกิ่ง ตัวแบ็กโอปอกับตัวบิวตี้ก็จะต้องเช็คลักษณะเดียวกันนะครับก็คือกิ่งต้องเป็นสีน้ำตาลนะครับอันนี้กิ่งเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับกิ่งเป็นสีน้ำตาล ก็ผ่านจุดที่หนึ่งนะครับจุดที่สองก็คือ ใบจะต้องกรอบแล้วก็งุ้มนะครับแต่ตอนนี้ผมเช็คดูแล้วนะครับ ใบก็พอกรอบอยู่นิดนึงนะครับแต่ไม่งุ้มนะครับใบไม่งุ้ม นะครับ เนี่ยครับใบ กรอบๆอยู่นิดนึงนะครับแต่มันยังไม่งุ้มนะครับใบไม่งุ้มงอลงมา ก็ถือว่าเราอาจจะทำการงดน้ำยังไม่ค่อยสำเร็จนะครับการสะสมอาหารอาจจะยังไม่ดีพอ นะครับจุดที่สามนะครับยอดต้องหยุดเดินนะครับเดี๋ยวผมพาดูยอดข้างบนนะครับว่าเขาหยุดเดินหรือยัง เห็นไหมครับ อันนี้นะครับยอด ข้างบน ก็ จะเห็นว่าแทงยอดมานิดหน่อยนะครับก็น่าจะพอได้พอไหว นะครับอันนี้ยอดขององุ่น อ่า นะครับก็จะมีโผล่มานิดๆหน่อยๆนะครับผมก็จะต้องช่วยเบรกยอดไว้ เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นพันธุ์ บิวตี้ซีเลตนะครับเพราะฉะนั้น อ่า ก็เช็คสามจุดแล้วนะครับก็น่าจะพอพอได้นะครับเพราะว่าถ้าผมไม่ทำการพรุนนิ่งนะครับก็จะทำให้เราจะต้องสะสมอาหารกันใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่า การที่เราสะสมอาหารแล้วมันไม่สำเร็จเนี่ยพอเราพรุนไปแล้วเนี่ยองุ่น ก็จะไม่แทงช่อดอกออกมานะครับอันนี้เราก็ต้องมาวัดดวงกันอีกทีนะครับว่าอ่าถ้าผมพรุนไปแล้วเนี่ยองุ่นมันจะแทงช่อดอกมาไหมเพราะครั้งนี้นี่ผมสะสมอาหารผ่านสายพันธุ์บิวตี้นี้ไม่สำเร็จนะครับไม่ไม่เป็นไปตามที่ผมตั้งใจไว้คาดหวังไว้นะครับเพราะว่าเช็คดูสภาพดินแล้วดินก็ยังไม่แห้งเลยนะครับดินยังไม่แห้ง ใบยังไม่งุ้มนะครับใบยังไม่งุ้ม นะครับยอดยังไม่หยุดเดินสนิทนะครับมีบางยอดยังยังแทงช่อออกมาอยู่นะครับยังมีช่อใหม่ออกมาอยู่แต่ว่าเรางดน้ำมายี่สิบวันแล้วนะครับถ้าเยอะไปกว่านี้ก็อาจจะต้องได้สะสมอาหารกันใหม่แล้วนะครับ ในการสะสมอาหารเราก็สะสมอาหารมาแล้วสี่ครั้งด้วยปุ๋ย สูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็พ่นด้วยทางใบเป็น ศูนย์ ห้าสิบสี่ สามสิบสองนะครับเพื่อกดยอดไม่ให้ยอดเดินนะครับแต่ก็ยังมียอดบางยอดยังเดินอยู่เนี่ยครับยังเดินอยู่ ใบก็ยังไม่งุ้มนะครับใบก็ยังไม่ไม่แห้งกรอบเท่าไหร่นะครับ ก็แต่ก็ต้อง วัดดวงกันแล้วนะครับวัดดวงกันแล้ว สังเกตที่ตาองุ่นก็ในพันธุ์บิวตี้ ซีเลตตาก็จะอวบนิดนึงตาออกจะชัด นะครับจะดูตาง่าย นะครับตาองุ่นที่มีช่อดอกก็จะดูง่ายขึ้นแต่ตอนนี้ดูแล้วนี่ก็ต้องวัดดวงกันอีกทีว่าเราจะได้ช่อดอกมาเยอะไหมนะครับ งานนี้ต้องวัดดวงกันครับเดี๋ยวตามมาดูกันในคลิปถัดๆไปนะครับว่า พอเราพลูนิ่งมาแล้วมันจะเป็นยังไง นะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ครับสามจุดเรายังไม่สามารถที่จะทำได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับในวันนี้ ครับเป็นไงบ้างครับกับ การที่ผมพามาชมองุ่นสายพันธุ์ Beauty Seedless นะครับหลังจากที่ งดน้ำไปแล้วยี่สิบวันนะครับเรามาเช็คความพร้อมกันสามจุดนะครับหลักๆนะครับก็คือกิ่งต้องเป็นสีน้ำตาลนะครับตอนนี้สมบูรณ์นะครับกิ่งเป็นสีน้ำตาลพร้อมที่จะพรุนนิ่งนะครับจุดที่สองก็คือใบจะต้องงุ้มนะครับกรอบ นะครับก็ดูแล้วก็น่าจะได้แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ตั้งใจไว้นะครับตามที่ตั้งไว้ตั้งใจไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจุดที่สามก็คือยอดจะต้องหยุดเดินแต่ดูแล้วยอดก็ยังมี ยังไม่ยังไม่หยุดเดินสนิทนะครับก็ทำให้ ประเมินการดูแล้วนะครับประมาณการดูแล้วประเมินดูแล้วว่าองุ่นของเราเนี่ยน่าจะ ไม่พร้อมเต็มที่นะครับไม่พร้อมเต็มที่ในการที่จะพรูนิ่งแต่ว่าเรางดน้ำมาแล้วทั้งหมดอยู่ยี่สิบวัน นะครับทั้ง อ่าทั้งทั้งสิ้นเนี่ยยี่สิบวันนะครับก็ดูแล้วก็น่าจะต้องต้องพรุนชิงพรุนแล้วนะครับเนื่องจากว่าฤดูฝนนะครับน้ำลงฝนลงตลอดนะครับไม่สามารถจะควบคุมน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับช่วงฤดูอื่นๆนะครับที่มันไม่มีฝนตกนะครับทำให้ในรอบนี้ก็ต้องชิงนะครับแล้ววัดดวงกันดูว่า อ่าพรุนนิ่งไปแล้วเนี่ยเราจะได้ช่อดอกหรือไม่นะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับดูว่าในคลิปถัดไปเนี่ยเราพอเราพรุนนิ่งแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ดูว่าเราพรุนนิ่งอ่าหลังจากที่งดน้ำไม่สมบูรณ์เนี่ย องุ่นของเราจะเป็นยังไงบ้างมีช่อดอกให้เห็นไหม นะครับต้องเสี่ยงดวงครับวัดดวงกันครับงานนี้ นะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมและก็สวนองุ่นวรสุธานะครับเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ